บ่ ลองงมเบิ่ง เห็นปลามื้อเช้ามันเป็นปลาค่ออยู่ในถังนี่ โอ้ย อยู่เอิ้นนี่ล่ะ
ปลาค่อให้
ตัวใหญ่นะ มันสิอยู่บ่
ไปขาได้แล้วไป
ไม่ปลาตะกอ
เห็นบ่ มีบ่ บ่มี มันเป็นปลาค่อตัวบักใหญ่หลวยอยู่ในหั้นมื้อเช้านี่ โอ้ นั่นดิ
ไปหาพ่อก่อน
ไปใส่แล้ว
โอ้ ตัวบักใหญ่กล้าจ้า
ไปแล้ว
หอมแล้ว
สิได้บ่เนาะบาดนี้นะ
ไปหาพ่อก่อน
เออ อยู่หั่นล่ะ อยู่หั่น
กับปลาค่อแล่นไปหาแล้วก็งมเอา
สวิงเด้
สวิงเด้
นั่นล่ะ พากันอยู่หั่นล่ะ แล้วก็ดันอันนั้นขึ้นอีก
สวิงอยู่ไหนแม่
เออ โยนมาเลย มา มาพี่น้องมา มาเล่นขี้ตม
ทางดากตี้นั่นน่ะ ตี้มันมีปลาอยู่นั่นน่ะ ยับไปอีก
มาเล่นขี้ตมเด้อ
เออ นั่นละ ได้ปะติ
โอ้ มันคือ
มีแต่ขี้ตม
มันมีหอดเขียดเลย
เอ้า
โอ้ย มันจับอีหยังขาข่อย
นั่นน่ะ ยุดแกนั่นน่ะ พากันเล่นอยู่หั่นละ
พี่ พี่ อยู่พี่ อยู่พี่
เออ
อะดา ไปแล้วตัวใหญ่
สิได้จักโตบ่สู
คอใหญ่ก็มีแต่
ไม่ได้ดอก
เออ เออ
โตมึงไปเอาเหอะให้มันเล่นดีๆ ดู เอาเหอะไปให้มัน
เอามันคือเข้ามานี่คือหาบ่เห็น
ให้มันดึงเหอะ เหอะออกให้มันหายในหั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่นไปอยู่หั่น
มันบ่อยู่แล้ว มันบ่เห็นปลา
เอาไปทุกหม่องที่มีปลา
ไปทั่วดีเว้ย
กระโดดไปบ่กล้าบ่ได้จักตัว ปลาค่อใหญ่หาดูงมดูติ
เออ
สูสิได้บ่ล่ะ จักตัวบ่ล่ะติ
ได้ เย็น
เออ กอดค่ะ
อิหยังอะ
เออ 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 เอาเลย อันดา เอาเลย งม งม อยู่ห่างขาปากกาละ เออ
โอ้ย
<laughs> จับสองมือแม่อันดา เออ
ไปไหนล่ะ
เออ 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 ลอยเลย เออ โอ้ย จับแต่มือเดียว อันดาก็จับสองมือตัว บ่ทันได้จักตัว
ขาบ่อากาศเรียกว่ามันปลาค่อ
โอ๊ย ปลาค่อ
อย่ามาเหยียบขา ยกบ่ขึ้น
เฮ้ย
อ่ะตีมึงดึงไม้ขึ้นเปียง
เฮ้ยปลาคอ
ดึงเหอะขึ้น เล็กน้อยมันจับบ่ถนัดนั่นน่ะดึงเหอะขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยปลาเฮ้ยปลา
ให้มันมีดแต่ใน
มันดึงออกบ่ได้
มันต้องดึงข้างบนก่อนสิพูดได้ว่าดึงข้างล่างก่อน
เฮ้ยปลา เออ
เออเอาไปใส่
รถเพิ่นผ่านไปได้บ่ล่ะ
ทางผิด
ได้อยู่นะเดี๋ยวบ่
โอ้ ทาง
กูรู้ครั้งนั้น
แม่ลงมา
ยัดขึ้นไปยับมึงก็ยับขึ้นไปอีก
ครั้งนั้นครั้งนี้ได้แล้ว แม่ได้ปลาแล้ว
ตัวทอมึงนี่ล่ะ
ขาติด
พูดอันดาตัวหนึ่งอุ้ยเอ้ยอันดาแล้วเดี๋ยวหนึ่งตัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปลา ปลาคอ
จับได้ <laughs> ขนาดที่ทั้ง เอออันดาได้หนึ่งตัว
เอาใส่ถุงอะล่ะเอาใส่ถุง
ถุงตัวนี้อันดาพี่ละ นี่ถุงตัวนี้ ถุงสะแนมแนม นี่อีกถุงหนึ่งนี่
กูรู้ข้างนั้นข้างนั้นข้างกูรู้ข้างนั้นข้างนั้น
อันดาจับใส่เลยตัวนั้น
โอ้นึกว่าหู
หอย
ย้ำจับได้จับใส่หันละของอันดานั่นน่ะ
วิ่งหัว
สิจับได้หลายปานใด
มันต้อง
เออเอาแช่น้ำไว้เนี่ย เออย่ำอันดาได้อันดาเอามาใส่ถุงนั่น บ่ต้องล่ามยังไว้ดอก
มันหูจะเอาปักไว้วะ
ได้เนี่ยพอเป็นยัง
บ่มันเต็มล้อรถอยู่ติ
ว้าวปลาคอ
แม่ป่าพุ่นอันดา
เขาว่าเอานี่
ปลาปลา
ได้บ่อันดา
ปลาคอ
เฮ้ยปลา เอ๊ะโอ้กูเอาละ
<laughs>
เห็นบ่
ได้ยัง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ขาจมคอ
โอ้เฮ้ย
เอาไปเอามามันสิได้ปลาพอโตบ่มีพอโต
ได้ปลาคอสองตัวเนาะ
ไปแล้วโอ้ย จะวิ่งสอนมา ไปคุณเอาดาวคุณ เออ
เออสอนจังซั่นล่ะติ ฮะ
โอ้
นั่นเด้ บ่มีปลาอยู่ติคนมึงเด้อ
นี่
ปลาตัวบักน้อยเลย
ใส่หน่อยซ้ำใด
เฮ้ยเป็นคนน่ะ
ใส่น้องได้
เดี๋ยว
น้องเว้าแต่น้องบ่ทันได้ได้
เห็นบ่จ้อย
เออเหี้ย
นี่
ของแท้วะ
ก็เอาใส่ใกล้ๆตะกร้าน่ะ
เอาใส่ในถุงอ่ะเหรอลูก
โอ้ยเจ็บ โอ้ย
ปลาข้อใหญ่สองตัว
มันสิได้บ่วะติ
ได้ไปเอากับครูไม่น่าด่ะ
บอก
สิหาพ่อบ่วะติ
มันจะเอาไห่ทีได้ทีเก้
ฮะ
บ่ล่ะ
โอ้นั่นนั่นนั่นเห็นแต่ดากว่านั่นนั่นนั่น
โอ้นั่นเด้ เสียบเจเดอยู่
ปอกคอใหญ่น่ะน่ะ
เพราะคอใหญ่อยู่ในล้อรถมันสิยังบ่
จับไป เอาไม่ขึ้นไป
ดากเสียบเกเรอยู่หั่น
ว่ามันหายแล้วบ่
ขังอยู่ในล้อน่ะล่ะ
ปลานั่น
ขึ้นได้นิดนึงอะด่ะ เถือ
ปลาซัคเกอร์
เอาถือไปดูออกไป
ภูมิใจแต่ละคน
สองมืองมด้วย
ขาหนึ่งเหยียบขาหนึ่งจมด้วยนะเว้ย
คุ้มค่าบ่
ฮะ
ไปถอดที่ขึ้นได้เลย
จับได้แล้วปลาคอ ปลา
พุ่นเด้พุ่นเด้
มีตัวบักใหญ่พ่ออยู่ในหั่นน่ะ
โอ้ยปลา
ไปแม่อันดาตัวบักใหญ่
เออนั่นมันตกลงแล้วเออเออ
แม่
ไปเมติไปเมติ
เอาใส่ถุงพ่อเอาไปแล้วไปแล้ว
เอาใส่ถุงนี่
เอาถุงไปประกันดานเนี่ย
เอาใส่สวิงตีเอาใส่สวิง
นี่เอาใส่
เออ
ใส่นี่ไหม
อันดามันมีอยู่ในนั่นเงือกขึ้น
เอานี่ นี่จับใส่อยู่ในหัน
เออจับใส่ถุงเขียวอย่าไปใส่ไก่น้ำหลาย
แม่งหยาเอาไปใส่ถุงเขียวน่ะ เอาใส่ถุงน้ำไอตีน่ะ
เออบักตีมันเป็นย่าจับเนาะ
ว้าสบักไง อันเงือกขึ้นมีปะ
ช่วยหน่อย
นี่
แม่พุ่นน่ะบักอันดามึงลงมาหยัง
เคี้ยวออก
เก็บเลยติ
เฮ้ยมีปลานี่ด้วย
ปลาซัคเกอร์อยู่หัน
อุ้ยมันมี
ปลาดามาปลาดา บักหลายมาเบิ้ง เหยียบปลาคอไป
เขี่ยออกมาให้ปลาเต้นออกมา
มันมีสองตัวนะ ปลายังกับปลายัง
เออที่บอกว่า
มันเอาแนวงัดออกดูนะ เออสลัดอยู่
บ่
ปลาตัวบักใหญ่ติ
เอาที่
ไม่ติตัวบักใหญ่สุดยอด
โอ้โอ้ได้บ่เนาะบัดนี้
โอ้ โอ้โอ้
ยายมันกระโดดลงน้ำเด้อมันเอายาก จับปลาทั้งโคกอย่าไปตีมัน
เอาใส่ถุง
นี่
กำคอมันแล้วใส่ถุง
มึงก็เอาถุงก่อนเอาถุง
เฮ้ยกุ้ง
มึงคาแต่มาอ้างอยู่หัน
แล้วปลาต้นน้อยๆแน่ๆก็จับใส่ถุง
ปลาอะไรไม่รู้นี่ปลายังก็ไม่รู้
เออปลาซ็อกเกอร์
ไหนอะ ดูหน่อย
ปลาคนหลอกลวงมัน
เก็บใส่เลยเนี่ยไปเขียงอยู่ข้างด่างเห็นบ่เนี่ย
บ่เห็นกูเก็บเรื่องไหนอยู่ไหม
โอ้ย
เห็นน้องเห็นสองตัว
เก็บใส่ ร้อยนี่
ปลามาแดดมาดู
ตัวใหญ่เลย
คือนอนหลับ
มาด้วย
มันเบิดแล้วติอ้วนนะหั่น
ไม่มีปลาดุก
ชอบเกลืออยู่เป็นแบบคน
โอ้ดุดเลยว่ะ
ปลาดุก
นี่มันบ่
มาจ้ะ
บ่
ปลาถือกมองใจอย่าไปอีกมึง
นี่ตัวไง
อย่าไปอีกนะ
ไหนไม่มี
กูสารบ่ถือทาง
ไม่มี
เก็บเอาให้มันหมดกี้มึงไปเคลียร์หาอีหยังมึงก็จับเอาจับเอาเบียง
ปลาดุก
ปลาดุกมึงก็เอาปากอันนั้นลองๆไว้แล้วมึงก็เคลียร์เข้าไป
ปลาดุก เอา
บ่เข้าใจ
อุ้ยปลาน้อย
ปลาเขาก็เหี้ยหมดเลย
เอาตั้งไว้เทิงหันหลาอันนั้นพ่อตั้งอะนะ
เอาว่างไว้
มันหายหมดเลยล่ะของมัน
แม่ปูบ่ แม่
แดง มุดลิ้นตัว
ตัวเราก็หนีเนาะแม่มึง
อันดาได้สิบ่ได้จักตูเว้ย
มั่วซั่วซื่อๆย่างไปย่างมา
จกหาดูน้ำขอบมันน่ะ จกน้ำล้อรถจกทั้งขอกมัน เออจกเข้าไปจังซั่นตัว เอ้ย ได้บ่อันดา
เลยมาทำอะไรปลาถิ่น
มันเห็ดมือเบาโพด จกเข้าไปอีกทั้งใต้นั่นน่ะเออจกเข้าไป
ลงแล้วนั่งจะไปจับปลาคอมา
อาโตน้องมาตาดีเสียพูดน่ะ พูดน่ะพูดน่ะอยู่ป่าผักบุ้งพุ่น เออพูดน่ะ
ก็เกลือเอาไปใส่ถังมัน ดูด
ซ็อกเกอร์ใส่
ปาดโธ่เอาลูกกู
ปลาดุกให้
ไปจับเอาอีกอยู่ป่าผักบุ้งโอ๊ยอยู่ป่าผักบุ้งเผื่อมีอาถังไปนำ
ว้ายว้ายปลาบูปลาอย่างวะ
มันได้สีเฮีย
นี่ปลาอย่างอ่ะ
กะ
ยายปลาอย่างอ่ะ
ปลาช็อกเกอร์ไปไป
ว้ายปลา
พูดไปเอาอีกตัวหนึ่งอยู่พุ่น
เว้ยนะ
อยู่ป่าผักบุ้งเอาตั้งไว้
เอาขึ้นไปตั้งไว้เทิงโคกมันสิเหี่ยเอ
เออ ไปจับเอาอีกพุ่นมันเด่นดอกดอกแดกแดกอยู่พุ่น
อ ปลาคอใหญ่สองตัวได้บ่เนาะนี่เนาะ
หยิบเอา แล้วอยู่ทางป่าผักบุ้งทางหน้าตะกร้าเพิ่นก็มี
เบิ่งเดี๋ยวมันก็ขึ้นหัวโพโล
จกอันนี้หู้บักอันดาจกอันนี้ล้อรถนั่น มึงจะไปย่อยๆแย่จกลงไปเด้อ มีบ่ มึงก็ยับเข้าไปอีกเปียง
อุ้ยปลา
พูดนั่นน้องก็ยังได้ อันดาได้ตัวเดียวหนึ่งจับ
เออปลานี่ล่ะโอเค ไปดู
ติด
งมดูตีงมน้ำมูลเนี่ยมันบ่เห็นติ
แต่เนี่ยมึงเดี๋ยวมันก็ขึ้นหัวโพโลปลานั่นน่ะ
ลูกบ่ขึ้น ล้างไปเลย ลูกก็บ่ขึ้นเลย
ก็ง่ายขึ้นเปียง
ได้หลายแล้ว
ง่ายล่อขึ้นนะ
ยามาสาด
จังสิเห็นปลา
ไปกระจม ไปจมเลยจมแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นได้แล้ว
เดี๋ยวมันก็สิเอาไปอาศัยใหม่เอาล้อรถนั่นขึ้นมา
โอ้
จังบ่สิบ่ได้สนใต้ล้อรถ
ติดอีกแล้ว
ป้าดน้องมาตาดีแท้
เฮ้ยบ่ค่อยได้บ่ค่อยไปแล้วไปทางอีพอแล้ว พูดนะ
ตัวหนึงโดด
กุ้ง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 
พูดพูดอยู่ อันดาอยู่ละตาฟังพุ่นน่ะ เออนั่นละมุ่งหน้าไป มุ่งหน้าไป เออ เออเอองบไปทางขาเออนั่นละงบไปทางหน้า
ปลา
เออเออ
ได้ปลาตี
เออเห็นบ่เออนั่นละอันดา
เนี่ยแม่
เอาคือบ่มีอันดามันคือบ่อนนี่ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กลับไปแล้วพ่อ
ตามภาษานี่เลยเนาะ
ตัวเริ่มเลย
บ่เลือถึงถือเลย
หายจัด
ได้ไหมครับ
ว้าว
จับปลาทั้งโขกเก่งแท้หมอนี่
นี่น้ำจับบ่ได้เนาะ
บ่อ้วนมันหาบ่พอ
ไอ้อันดาได้แค่ตัวนี้ หลุดเลยตัวบักไง
หืม
นี่ก็จับหางมันเมื่อกี้
เป็นไงบ่
งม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 หา
โอ้ย
งมหาด้วย
โอ้ยนี่
งม เฮ้ย
แม่พุ่นอ่ะตัวบักใหญ่ไปแล้วพุ่นอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังอันดา
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยครับ
เป็นไรป่า
ยังวะ
ตัวยังอ่ะไปแล้ว
สู้หาป่ามันก็สิได้ป่าตัวเนาะสู้มาถามว่าตัวอีหยัง
ไปว่าหันนี่ดิจับว่าหันจับหาง
ไงบ่ตีไงบ่ขึ้นที่อีตัวมึงงกอยู่
เออมันสิจับมัน
บ่ล้อนี่แม่ล้อนี่ยกขึ้นดู
ตีนเจ้าของ ตีนเจ้าของ
เออเป็นแต่มีป่าบ่
บ่มีเหรอ
อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้มเฮ็ดมัน
อย่าล้มอย่าล้มอย่าเห็ดมันล้ม
วิ่งได้แล้ว
กูมาใส่
เดี๋ยวปลาใหญ่อยู่เฮาได้ได้อะ
เฮ้ยมันไปแล้ว
เออเตี้ยเตี้ย
เอาไปอันดา อันดาคือไผสิได้เนาะบาทนี่เอ้าอย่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 าเอ๊ะตัวบักใหญ่อันดาพยายาม
มันไปทางนี้แม่
มันแล่นไปทางพูนแล่นไปทางอันดาแล้ว
โอ้ยจับสิสองเทียบ่ได้สองเทีย
จังไดเนาะอันดาสิได้ตัวบักใหญ่นี่นะ
ได้ปลา อ๋อเขาจะมานอนเอง
มาทางไหน เออเดี๋ยวมัน
แม่ เอ้ยแม่
เดี๋ยว
อย่าเฮ็ดอย่าซิดเด้อติมันสิถือก
เดี๋ยวมาย่ายในติ
ขามัน
ไปแล้ว
โอ้ไงอยู่
เอา
ห่มเก่าติ
เอออย่ามันกินขี้ต้มติมะ
ติดแล้ว
เอามาอย่าโยนจังสั่นติล่ะมันสิขึ้นมาบ่ ยันขึ้นมาทันให้แม่งไปเอา เออพอซ้ำแล้วละติ
เร็ว
ดาอยู่นี่ว่าเศร้าถือตัว
มันจะมือแล้ว
อย่าดูอย่าดูไม่ถือเห็นปะ
โดนแล้วเมื่อกี้โดนแล้วมาคอแค่เลย
เฮ้ยพอแล้วนี่ดิในกระตาน่ะ
บ่แม่นจับบ่ทันได้ตัวนั้น
เฮ้ยเฮ้ยปลา โดดอยู่ไหนก็บ่โดดแม่งมาโดดใส่จมูก
เอาสิหยังมัด
ไปหาเสียผักบุ้งไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันลงขามันลงขา
ดูดูว่า
น้องได้ปลา ดักปลาดักตัว
เศร้าเศร้าพี่ อยู่นี่ว่าไง
ต้องได้ปลาคอตัวนั้นก่อนจังขึ้น
เฮ้ยอย่ากระโดด โอ้ย นั่น
เอาสวิงแม่สอนเศร้าไปโลด
อยู่กับ
อยู่ใส่ละบาด
เด้ ตีเอาสวิงน่ะไปสอนเอา
ตีบ่แม่นมันแอบอยู่ใต้รถนี่เด้อ
โอ้บ่นี่เก็บปลาดีเว้ยเบิ่งว่า
เจ็บเนาะ บักห่านี่เฮ็ดปลาล้มโล
เอามือเศร้าเบิ่ง
บักอ้วน
ตัวใหญ่อยู่
ตัวบักไง ไปหรอก
ไปใส่
ไปบ้านแล้ว
เฮ้ยนี่อันดามาเอาในหูนี่
เบิ่งคนมาเก็บปลาออกมา
เฮ้ย
ยับมาอันดาในหูนี่มันอยู่ในหูนี่ มาอีก
ติด
ติดกับข้านออก
เห็นบ่จ้อย เห็นบ่จ้อย
มาอีก เอือบ เอือบ มาอีก เออนั่นละในหูนั่นละ เออได้บ่
อากาศสอนได้นี่คืออัศจรรย์เลยนะ
จับลงต่ำๆ นั่น มันได้บ่
ได้สองตัว
<laughs> อากาศก็หูสอนปานนั้นเด้อล่ะเออ มีอีกบ่
เดี๋ยวมันขึ้นหัวมันตัวใหญ่อยู่ ตัวนึงอยู่นี่
เออเอาไปใส่ของเจ้าของอะอันดา ยายมันหลุดเด้อ
กระโดดออก
พูดกระต่ายพูดกระต่าย
บ่แม่นของมัน
ไอ้เนี่ยติด
พูดแมวใส่นั่นแหม
เอา บ่มันอยากได้เป็นส่วนตัวมัน
ได้ก็คุยก่อน
นั่นนั่นอันนั้นของมันเอาให้มันแหน่
ครับ
น้องได้หลาย
เออ
น้องก็จับเก่งแล้ว
ปลาไป
เดี๋ยวให้ไอตี้เอามาให้
เนี่ย
อากา เอามุ้งเขียวให้อันดาเนี่ยอากา แนวใส่ปลาเขียวๆนะดึงมาเลย เออเอาไปไออันดา
มา
โอ้
เลี้ยงมาช่วงคนเหนือ
พูดปลาตัวหนึ่งอยู่เขี้ยมใหม่เป็นอากาศละ
โอ้ยอยากนอน
กล้าวิ่งไปด้วย
เอาสวิงไป
นั่นเด็ดตัวหนึ่งมันสิแล่นลงมาเลยนั่นกาละ
ไม่ อ้าย
หาตัวนี้แล้วก็ขึ้นก็ได้หาเบิ่งดูสิได้บ่
ตัวใหญ่ส้นอยู่นี่ละเดี๋ยวก็
เออได้ทางดาบักอาดากานั่น ตัวใหญ่มันขึ้นทางดาบักกะ
อุ้ยเมื่อกี้มันดิ้น
จับแล้ว
ได้
จับใส่ เอา เดี๋ยว
บักอันดา ปล่อยให้ดักโอ้ยปล่อยทำไม ดักทำไมไพ่แล้ววันนี้
เขาต้องมาเลย
หนึ่งสองสาม เยี่ยมเลยเก็บดัก
มันบ่ทันหมดเด้น่ะน้อง นั่นเด้วางนั่น
ปลาชิว
หน้าอันดานี่ล่ะเออวางนี่ล่ะอันดางมลงไปดู
เย้
เออได้แล้วบาด
ไอ้ช่อนใหญ่
เอาใส่ถังถุงเขียวอยู่ไส
ไหน
รุดซ่าน่ะ
ของแท้ของแท้
แม่
ป้าดน้องก็จับเก่ง
เดี๋ยวตะกร้าดำๆมา
มันสิเต้นออกได้ใส่ถุงเขียวบ่
มันมีอยู่ นี่แล้วนี่ พูดตัวหนึ่ง เฮ้ยเอาขึ้นไป
เอาเศร้าเลย
หมอ
ปักยังวะ
ไม่เจ็บ
เอ้า โอ้ยมูนี่ ปัดปัวนี่เลย เฮ้ยล่ะ
ไปแล้ว ว้าย แต่เห็นอยู่น่ะปลาโคใหญ่น่ะ
เห็นหักบ่จับบ่ได้หาดู
ไปไป
เห็นเนี่ยไอ้
เห็นจ้ะ
ได้หลายได้หลายได้หลาย
ทางซ้ายห้องทางซ้ายห้องซ้ายห้องซ้าย ในวันนี้มือโปรมันจะทำงาน มาดิ
แป๊บเดียวได้เลย
เออบักได้หลายก็ได้หลายกู
มันหูหาอยู่
ให้หาผีกูพาไปหาจันหาหยัง จับปลามันก็จับเป็น
สอนก็เป็น สอนลอยๆเออลอยๆอย่าตักลง
มีตัวหนึ่งอยู่นี่แล้วนี่มัน
วัดปลาปลาชิว
ตัวใหญ่อยู่เลย
ปลาซิว
มือเศร้า
ปลาชิวปลาชิว ปลาซิว
ไปโตแล้วไอ้ไปโตแล้ว
เห็นบ่
อ้าย
นั่นเลย
โอ้
หาเบิ่ง
มันเคยเรียนแต่
ลาพบหาตัวใหญ่ มันลอยน่ะ
นั่งจังซี่ล่ะลุกบ่ได้ ติดละ
นี่มันเลยหัวมันติดตมอยู่ดอก
ตีได้พอสามตัวบ่ติ
โอ้ยพูนได้ปกไป ได้ฮอดปลาดุกพูน
น้องเล่น
เอากินนำแหน่
แต่ลุกบ่ได้อะตอนนี้
เดี๋ยวคอตัวตรงตัวนึง เนี่ยอยู่นี่นะว่าหั่นน่ะ
เอาคันเมื่อยก็คืน
เด็กน้อยมากวนว่ามันเดียว
เอ้ยคันเมื่อขึ้นห้องจ้ะ
เอาเรื่องขึ้นนี่ไวคัก
อย่าไปไหลพูดถอยเอ้ย
บักอ้วนอัวมาเทิงศิลป์มึงเบิ่งน้องมึงรู้พุ่นน่ะว่าหอนไปสอน
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยว
ไปเสียพ่วนน่ะ
มาอีกรอบหนึ่งสิพาไปแก่เหอะมาใส่
ได้ลายแล้ว
ไปตัดเอากกไผ่อยู่ในมุม
พอแล้วจะไปให้หลายมันหก ให้เขากินโลดเท่านี้มันไม่มีอย่างนี้จะปลาหน่อยเอาแต่นี่ปกไว้ก็พอละ
บ่ต่อไปบัดปีหน้ามันคันว่ามันมีเหอะมันจังมีปลา
เอากินอีกแหน่
มันบ่มีเหอะปลาบ่อยู่
เอาลงแต่ละเผือกขาง ปีหน้านี่ ถ้าน้ำท่วมนี่เต็มเลยป่าเพราะว่าหนองมันนะ ถ้าสำนี่ก็หนองไม้มันยังป่ายังอยู่หลายปะเนี่ย
น้องหมาปลาอยู่หลายตัว
ได้หลายอยู่เนาะตอนธรรมศาสตร์รวมอะ
เอ้อ
หนองไม้ ปล่อยมันแห้งแห้งดี ข้างล่างมันยังสิได้แกน เฮ้ยล่ะคือบ่ขึ้นมีตัวใหญ่เรียนมันส้นอยู่นี่
ลุกบ่ได้
อย่าไปจับเอาปลาคอบักตีเด้อ
เอ้ย
อยู่ทางดากซะมีบ่คั่น
เฮ้ยมันไหวมาตามสิ แดกขึ้นมาละ
หัวมันจะขึ้นหัว
เอ้ยนิ้ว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 
เห็นบ่จ้อย
อันดาได้สองตัวหนึ่ง
ย่อยๆแย่ๆเนาะ
มาที่นี่คือบอสเจ็บเลย
ฮัลโหล
ฮะ
โอ๊ย น่าเป็น
กระเทย ปานบักไฟ
เห็นไหม
ไม่เห็น
กระเทยมักจับปลามักไปไร่ไปนา
ไม่เรียกหนูจ้า ได้ปลา
มันสิรวยบ่ล่ะ
ล้างลูก กินกินกิน
ป๊าดตัวน้อยๆแน่ๆอากาศก็เห็นเนาะ
มันก็ลุกขึ้นมา อืมเดี๋ยวจับ ขึ้น มันเป็นนางทับปคอดิ
โอ้
นางทับปคอเลยปคอตายแล้ว เออเออเออโอ้โห
มันคือหอมแต่ดอกเดียว
ปลาซอกเกอร์หน่อย
ไปพ่อ โอ้ย ปลาจะปลา
มันปักบ่ล่ะ จั่งไปจับ เอาจับแล้วมันปักอยู่
เจ้าเบิ่งมันจับปลา
นั่นขึ้นเหรอวะ
มันไปจับเอาหัวมัน
เนี่ย มันดีๆ แล้วมันนั่น นั่นสิ เห็นว่านั่น โอ้
ผมตาเปิดครับ
ท่านกินเขาดิ
เฮาบ่ฮู้เรื่องบักที บอกจังหนึ่ง เว้าไปจังหนึ่ง
ยก ยก ยกขึ้น
เทออก เทขี้หือออก อากา เทขี้ตมออกจากสวิง เทออก อย่าไปหยุมออก โอ้ย ลูกอีห่าเอ้ย
สอนแล้วแล้วกะ ได้บ่อันดา
อย่าฟ้าวไป
ผู้ใดว่าแง่หูดาบ
ฮือ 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 พุ่นมาเบิ่งปลาค่อใหญ่พุ่นน่ะ ฮือ ฮือ
อย่า
บ่เห็นซ้ำ
โอ้ย ปลาดูเขาเก่งไหม
เดี๋ยวจะพอติงคริง
ได้บ่อันดา นั่นเด้ ของมึงพุ่นน่ะ
ให้ไหลให้มันลง
เฮ้ย ผู้ดี นั่น เอาก่อนเด้อ บ่เอา
อีตัวนั้นอากาเอาไปตากแดดไว้พุ่น ปลามีตัวน้อยๆ
ไปแล้ว
เห็นบ่จอย
แต่ผมบ่เอา
เอาจักนาทีเนี่ย
เดี๋ยวจะตัดต่อเอา
พอไป